ตัดนี่สิย่างตัดผมผู้เฒ่า อ่า ก็ดีซ้ำกันก็ล่องทรงตัวกันเดียวจังนี่ล่องทรงก็ได้นี่ อืม ลมเข้าตา
มาตาม คือสิแนมเห็นตากแดด
ฮะ
คือสิแนมเห็น
แนมเห็นนี่เด้ แนมเห็นนี่ก็ตัดขึ้นข้างหลังนี่กาว่าขึ้นซ้ำนี่ขึ้นไปแล้วก็แล้ว แล้วก็ไปเบิ้งกระจกไงตัดแต่งอีก ตัดนี่สิย่างตัดผมผู้เฒ่า อ่า ก็ดีซ้ำกันก็ล่องทรงตัวกันเดียวจังนี่ล่องทรงก็ได้นี่ อืม ตัดไปจังสี่แหล้วตัดเอาเอง แต่ผมมันทีโพด
สร้างบ่ได้เงินย้อนเลย
ว่าเลี้ยวจะไปให้สร้างอย่าง น้อยๆก็หกสิบเจ็ดสิบ หกสิบบาทเด้อ จับกระจกเลยเว้ยจับกระจกให้แน่ อีก อีกแล้ว
เนี่ย
อืมก็เป็นทรงผมจน
ทางเทิงบ่ต้องติ
เอาออกไหมเดี๋ยวท่านได้เลี้ยวเอายกทรงขึ้นก่อน อืม เกิดมันเกิดมาเองหมด เยี่ยมตานำตะเวนมันนี่
ตัดตากแดด
มันบ่ถือมือแดงก็ไปแย่งกับโจ๊กง่ายเอา ผมมันกินหมู มันแย่หูแห้ง อันนี้ข้างหลังก็คำนวณเอาแต่ตัว
กะเอาติบ่ต้องเบิ่ง
เออ เราจะไปเบิ่งกันพุ่นแต่งเอาอีกกระจกไงนี่น้อยมันเหลือนี่น้อย หัวพอมีผมหลายก็ยากหยังยกขึ้นมาก็เจอก็มองนี่ก็ยกทรงได้พอดีแล้ว
อืม อืม
ไปใส่มาใส่ก็ไปยังสี่ละมันบ่มีคนท่วง
เดี๋ยวบ่มีคนถามว่าสิไผตัดผมให้บ่ถามติ
เขาก็บ่เสียโอ้ยบ่เสียดอกไว้ว่าท่านว่า บ่เสียแถวละมนเสียบ่เสียว่าท่านต้องเสียเงินหกสิบบาทคือเก่าว่าท่านสิเสียหยังก็หลายแค่นั้นดอก หมดแค่เราขวดน้อยนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ของมันเองตัดออกแค่เอาทรงซื้อ อืม ลายบ่ล่ะ
บ่เหลือนี่ทั้งนี้น้อยหนึง
แล้วบ่ทันได้ฮอดเนาะ แต่พระก็ยังโกนหัวเองได้ มันบ่มีกระจกใหญ่ก็ไปหากระจกใหญ่แต่งกันได้บัดนี้ กระจกใหญ่ห้อยอยู่เล่าห้องน้ำ เก็บจอดกันไป
บ่
เงี้ยหลายบ่
นี่ครับครับแคบแล้ว
แต่งเอาดอก
ไปอีก
ไปนาอีกที
เออนะพี่อีก นี่ย่างบ่ถือนี่นี่
ได้ไหม
นี่นะน้อยหนึง เออย่างไป
จะไปไปแย่งกับกระจกตัดเอาหมองไหนมันบ่ดีกระจก แย่งกระจกตัวหนึ่งแย่งตัวหนึ่งก็เอากระจกตัวหนึ่งส่องตามด้านหน้าด้านหลัง อืม ไปเบิ่งบัดนี้ อืมนี่ก็ที่ซ้ำมูก็ไปก็จะหกสิบเสียแหละท่านนี่ โอ้หัวลอยลอยตบหัวเอาเงินอีกต่างหาก โอ้พวกก็มาตัดน้ำอยู่นี่นะตัดบริการตัดกินเหล้า มีอย่างอย่างตำรวจมันได้ตัดงามซ้ำนี่บ่ เห็นนี่ประกาศด้านหัวโหลนโคโลกิเล ว่าเป็นทรง
หัวโปกอีก
หัวเป็นบักบักเป็นหันหันไว้ทั่วเหรอ มันถึงบ่ต้องนี่ดอกคันอยากเอาจริงก็ยกทรงไปตืด ย่างพาบ้านเขาก็บ่บาดโอ้ยบ่ได้ตัดผมให้ก็บ่บาดเด้อ เขาก็บ่เสียแล้วโอ้ยเขาก็ตีสร้างใหญ่พุ่นแล้วโอ้ต้องไปให้ผู้ใดตัดให้น้อจน คิ้วมันก็แต่ง อืม
ตัดล้านก็หกสิบดิแปดสิบนี่
ฮะ
ในเมืองก็ร้อยหนึ่งหมดเลยตัดน่ะ
โอ้แพงแล้ว ยกข้างนี้ขึ้นจักหน่อยก่อน เหลี่ยมตะเวนไว้ ว่าเตรียมตา ตำตำรวจเขากักด่านไป
โอ้บดีปานนี้เด้อ
<laughs>
นี่เด้อนี่น้อยหนึงนี่
นี่ที่นี่วะ
เนี่ยซื้อไปมันบ่ทมันบ่ทอทางพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแย่งกระจก นี่ว่าไปเบิ่งยามไปเบิ่งหายามเบิ่งว่าสิตายก็เลยโอ้ยบ่ตายเด้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ อายุมันควรยืนว่าซั่นว่าบ้านโนนพิคูณ
อืม
ว่าสิตายได้ ปีที่มานี่ว่าซั่นโอ้ยหลวงพ่ออยากได้เงินน่ะหลวงพ่อบ้านโคกแต่เงินน่ะ
<laughs>
นี่ตีให้กันไปแต่งเป็นแพงๆหมดเป็นหมื่นพุ่นน่ะ
แกงแก่ดิ
แต่งกินนี่บ่ต้องไปแต่งเสียให้เราเท่าสองร้อยเอาท่วงถือกหมดเอเลดของทุกอย่างเฮ็ดเป็นมุสแนวซั่นบ่ให้ผู้ใดยากว่าซั่น
อืม
อ้าวสังฮู้จักกันแต่คนบ่เคยเห็นกันจักเที่ยหมอกับน้องหลายปีแล้วก็บ่เป็นหมอก็ได้ หกสิบกว่าหกสิบห้าปีสิบหก คนบ้านโนนสิคูนหากอยู่โลกทรงนาอีสานเขียวเขาพุ่นละ
อืม
แต่ตรงนี้มันบ่ได้เหลี่ยม มันเป็นนั่งตัดกลางสนามหลวงช่วยคนเบิ่งสิเป็นได้ล่ะ
<laughs>
โอ้สิเนาะ อยากเอาจังใดเฮาก็แหนมเบิ่ง เฮ็ดจังใดหูเส้นใดมันจั่งซี้ก็พอแล้วเพราะว่ามันบ่ยาก ก็ดิปลายหม้องใดมันสั้นมันหยังก็ ออกมันงอมันหยัง อ่า สิเสียหกสิบเจ็ดสิบจังได แต่เงินดอกสร้าง อืม เกิดมาเกิดมา โอ้โหนี่แหละ คนเฒ่าส่ำนี้มันบ่ล้านมันบ่ล้วนเฮ็ดจั่งใด
อืมที่เรามาเนี่ย
ย่างไป ตำรวจหนองหงส์ผีอายเพิ่นว่าตัดแพงแหน่บ่หกสิบเจ็ดสิบพุ่นเด้หนองหงส์
อืม
ตัด หัวหล้วนๆเหรียญๆหัวโปกๆบักๆ ข้างหลังเป็นใดตรงไหนมันเสีย นี่หม้องใดกิน
นี่นี่น้อยนึงนี่คือออกน้อยนึง
ที่ใด เป็นเดินกลมเลยติ
เออ ซื้อเนี่ยน้อยเดียวเนี่ยซื้อเนี่ยเห็นว่าเนี่ย เออ โอเคแล้วบ้า
ตัดแล้วมันก็ลงตัวกันข้างเครื่องเด้บัดนี้ตัดมันสิตัดยากอย่างพวกผม <laughs> มาหมดแล้วคนเฒ่าคนหนุ่มคนใดตัดผมจั่งซี้ก็ตัดง่าย มันสิได้เสียหลายกว่าตัดล้านไปกินเหล้านำ อืม ตัวมัน
แล้วแล้วบาดนี่
อืม สิไปตัดยากนี่นี่เงินหยังตัดต้อนรับปีใหม่ หลายนี่ก็มาสอมเอาดอกนี่โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาย้านว่าซั่นว่าโอ้ไปใส่แนวซั่นว่า
มัน
เออแต่ง
เป็นหยังล่ะฮู้นี่เสียเหรอ
ใส่ได้คือกันมันเสียบข้าง สอนก็สอนให้คน อย่าให้มันปักตัวผู้หลวมเด้อคันหลวมมันมีแต่ช็อตอย่างเดียวมันก็ใส่ได้คือกัน ใส่ได้ มันบ่ฮู้จักเฮ็ดมันย้าน
ผู้ใดล่ะ
นี่ครูสัมภาษณ์บ้าน
อ่า
หนองโคนฮู้จักบ่ เราเป็นพ่อเด้
มันพอแล้ว
โอ้ยจนกว่าเกษียณแล้วคนปีเดียวกันนี่ได้ซ้ำกันอายุลูกพ่อใหญ่สวนสวนแตงนี่น้องตะกอบน้อง สวนแตงน้องชายเพิ่น
ผู้สัมภาษณ์
อือ
บ้านอยุธยากันนะ
เออนั่นแหละ
สัมภาษณ์สินไหมนะ
นั่นแหละ
โอ้ผมจักกันนะท่านอยู่
นั่นแหละ นี่มันอยู่บ้านเมียไปหาเล่นไพ่เจ้าของอยู่บ้านขายของอยู่ตึก แล้วก็ ยามแลงเมียยังมาเลิกจากนั้นยังซื้อของยังจิออกมานอนนา
อืม
<laughs> เมียมันหาไป เบิดบ่อนใส่อ้อมบ้านอ้อมซองอยู่ว่า คนล้มคนตายบ่ให้เล่นเด้ อันนี้มันนัดกันเล่น
เรียบร้อยทรงผมตัดเอง
หืม เลี้ยวเลยมันบ่
แล้วแล้วตัว
เดี๋ยวลองมาตัวกัน มันไม่เสียนะ
มาเขา
มันจะได้คัดไม่เด่นมันเกิดสนิมอ่ะ โอ้บ่ได้เปิดไฟกันนั่นเด้
อ๋อ
เฮ้ย ไฟบ่ทันได้เปิด บ่เสียบ่เสียสมเจ้าตัดได้พ่อใหญ่นี่ว่าซั่นบ่เสียก็ตามพ่อใหญ่ตัดมาจักกี่ปีแล้วตั้งแต่ตัดผมเป็น มันสิดีกว่าสร้าง หนวดมันนี่ก็บ่ต้องใส่มีดโกนแล้วนี่ทางเอา
อืมออกสนั่นได้บ่ต้องคน
บ่ต้องโกนมีดโกนที่บาท นี่ก็เป็นเดือนนะ แต่ว่าหนวดนี่ยาวเร็วเดือนละสามเที่ย
อืม
แต่ผมนี่เป็นเดือนกว่าอยู่ แล้วเด้ก็ไปใส่มาใส่ก็ถอดหมวกก็ไปหานั่งกินน้ำหมูกับ พอนี่มีคนทวงจ่อย โอ้ตัดผมใหม่เด้อเท่านั้นล่ะทวงเท่านั้นโอ้ตัดผมใหม่เด้อโอ้ยใหม่จะโดนแล้ว
มาถามว่าโอ้ยสร้างได้มาเฮ็ด
บอกก็บ่เสียหยังวะ เคยเสียมาง่ายหยังกันบอกก็โอ้ยตัวอยู่นั่นแหละว่าซั่นว่า เป็นตัวน้อยๆอยู่นี่ อืมเด็กมันโตแล้ว
อืมเรียบร้อย
อ๋อ มันบ่เสียดอกไฟใส่ได้อยู่ของทุกอย่างไปเฮ็ดหมดเฮ็ดฮอดแอน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่าง ปั๊มบ่ส่งขึ้นอ่างขึ้นหยังโอ้ยแม่นบ่ได้แถวนั้น